สนามนี้ ผู้ทำรายงานควรพิจารณาเองว่าวิธีใดเหมาะสมที่สุดสำหรับรายงานเรื่องนั้นๆ ประเภทข้อมูลจากการเก็บรวบรวมข้อมูล 1. ข้อมูลปฐมภูมิ หมายถึง ข้อมูลที่ผู้วิจัยเก็บรวบรวมขึ้นเป็นครั้งแรกจากผู้ให้ข้อมูลโดยตรง และนำมาใช้กับการวิจัยนั้นๆ โดยเฉพาะการเลือกใช้ข้อมูลแบบปฐมภูมิ ผู้วิจัยจะสามารถเลือกเก็บข้อมูลได้ตรงตามความต้องการและสอดคล้องกับวัตถุประสงค์ ตลอดจนเทคนิคการวิเคราะห์ แต่มีข้อเสียตรงที่สิ้นเปลืองเวลา ค่าใช้จ่าย และอาจมีคุณภาพไม่ดีพอหากเกิดความผิดพลาดในการเก็บข้อมูลภาคสนาม ข้อมูลประเภทนี้โดยส่วนใหญ่มักมาจากการสอบถาม การสัมภาษณ์ การสังเกต การทดลอง เป็นต้น 2. ข้อมูลทุติยภูมิ หมายถึง ข้อมูลต่างๆ ที่ผู้เก็บหรือรวบรวมไว้ก่อนแล้ว เพียงแต่นักวิจัยนำข้อมูลเหล่านั้นมาศึกษาใหม่ เช่น ข้อมูลสำมะโนประชากร สถิติจากหน่วยงาน และเอกสารทุกประเภท ช่วยให้ผู้วิจัยประหยัดค่าใช้จ่าย ไม่ต้องเสียเวลากับการเก็บข้อมูลใหม่ และสามารถศึกษาย้อนหลังได้ ทำให้ทราบถึงการเปลี่ยนแปลงและแนวโน้มการเปลี่ยนแปลงของปรากฏการณ์ที่ศึกษา แต่จะมีข้อจำกัดในเรื่องความครบถ้วนสมบูรณ์ เนื่องจากบางครั้งข้อมูลที่มีอยู่แล้วไม่ตรงตามวัตถุประสงค์ของเรื่องที่ผู้วิจัยศึกษาและปัญหาเรื่องความน่าเชื่อถือของข้อมูล ก่อนจะนำไปใช้จึงต้องมีการปรับปรุงแก้ไขข้อมูลและเก็บข้อมูลเพิ่มเติมจากแหล่งอื่นในบางส่วนที่ไม่สมบูรณ์ คุณสมบัติของข้อมูลที่เก็บรวบรวม ในการเก็บรวบรวมข้อมูลประเภทใดก็แล้วแต่ ผู้วิจัยจะต้องตระหนักว่าข้อมูลที่เก็บรวบรวมมานั้นต้องมีคุณสมบัติดังนี้ 1. สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ กรอบแนวคิด สมมุติฐาน เครื่องมือที่ใช้ในการวัดหรือวิธีการที่ใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูล 2. มีความถูกต้อง 3. มีความน่าเชื่อถือ ก่อนลงมือเก็บรวบรวมข้อมูล ผู้วิจัยจะต้อง 1. ทบทวนวัตถุประสงค์ วิธีการศึกษา และสมมติฐานของงานวิจัยว่า งานวิจัยดังกล่าวมีตัวแปรอะไรบ้าง ข้อมูลที่จะใช้เป็นข้อมูลประเภทใด มีมาตรฐานวัดในระดับใด แหล่งข้อมูลอยู่ที่ไหน จะหามาได้อย่างไร 2. ในกรณีที่ข้อมูลปฐมภูมิจะหามาได้โดยวิธีใด เช่นการใช้แบบสอบถาม ใช้แบบทดสอบ การสัมภาษณ์ การสังเกตหรือการทดลอง ประชากรเป้าหมายมีมากน้อยเพียงใด กรอบการเลือกตัวอย่างเป็นอย่างไร จะเลือกตัวอย่างไร และจำนวนเท่าใด และจะวางแผนการรวบรวมข้อมูลอย่างไรเป็นต้น 3. ในกรณีที่ข้อมูลทุติยภูมิ ก็ต้องทราบว่าข้อมูลสำหรับตัวแปรนั้นๆอยู่ที่ไหน มีกี่แห่ง สมควรจะได้แห่งใดก่อนหลัง และแหล่งใดเป็นแหล่งโดยตรงของข้อมูลนั้น แหล่งใดเป็นแหล่งที่นำข้อมูลจากหน่วยงานอื่นมาเผยแพร่ และในการเผยแพร่นั้นมีการปรับตัวเลขอย่างไร เช่น หากต้องการข้อมูลการค้าระหว่างประเทศ คือข้อมูลการนำเข้าและส่งออกจากสินค้าที่ศึกษา แหล่งข้อมูลโดยตรงคือกรมศุลกากร ซึ่งมีสถิติรายปีพิมพ์ประจำทุกปี 4. ในกรณีที่ตัวแปรหนึ่งสามารถใช้ข้อมูลที่แสดงถึงตัวแปรนั้นได้มากกว่าหนึ่งตัว ผู้วิจัยต้องพิจารณาว่าควรใช้ข้อมูลใดจึงจะดีที่สุด ทั้งในแง่ของความถูกต้อง ความสะดวก หรือความสมบูรณ์ของข้อมูล และต้องทราบความแตกต่างระหว่างการใช้ข้อมูลตัวที่เลือกกับข้อมูลอื่น ๆ ที่ไม่ได้เลือก เช่น ข้อมูลซึ่งแสดงถึงมูลค่าของผลผลิตในสมการฟังก์ชันการผลิต จะใช้ข้อมูลการผลิตโดยตรง ซึ่งผู้ผลิตแจ้งหรือใช้ตัวเลขมูลค่าเพิ่ม หรือตัวเลขยอดขายเป็นต้น ซึ่งหากผู้วิจัยใช้ตัวใดตัวหนึ่งใน3ตัวนี้ ผู้วิจัยต้องทราบความแตกต่างระหว่างตัวที่ถูกเลือกกับ2ตัวที่ไม่ได้เลือก มีใครมีคำถามหรือข้อสงสัยใดๆไหมครับ?